วันนี้ทุกวันพุธเช่นเคยครับติดก้องแล้วก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์อีกหนึ่งอาทิตย์ที่สำคัญนะครับเพราะว่า bond yield มัน jump ขึ้นมาเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้ต้นรายการแล้วก็เกริ่นได้ฟังรอบมาแล้วว่า bond yield ถึงแม้มันจะ correct มาวันสองวันนะฮะแต่ก็ไม่รู้มันจะไปไหนต่อฮะเดี๋ยวถามก้องให้ก้องอัปเดตดีกว่าก้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุก ครับ
bond yield เป็นไงครับก้อง
ก็ผมคิดว่ามันน่าจะ peak ไปแล้วนะครับที่
อ่าฮะ
4.7 4.8 เนี่ยสูงเกินไปนะครับสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ
ฮะ อืม
ก็เลยวันนี้เราเอาสไลด์มาให้ดูว่าจริงๆ bond yield เนี่ยเราพอจะใช้ common sense พอจะประเมินได้ว่าเมื่อไหร่มันสูงหรือมันต่ำเกินไปนะครับ
ฮะ
ก็จริงๆ bond yield เนี่ย มันประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับอันที่ 1 ก็คือตัว rate expectation ก็คือเราคิดว่าสมมติ bond yield 10 ปีเนี่ย
ฮะ
มันก็ส่วนหนึ่งก็คือเราคิดว่าดอกเบี้ยระยะสั้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอีก10 ปีข้างหน้ามันจะเฉลี่ยเท่าไหร่
อ่าฮะ
นะครับมันก็จะเป็นพื้นฐานว่า bond yield เนี่ยมันไม่ควรจะต่ำกว่านี้
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า term premium นะครับก็คือ ส่วนที่บวกเพิ่มไปจาก อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเมื่อกี้
อ่าฮะ
นึกออกไหมครับสมมุติว่าเหมือนกับเราซื้อหุ้นกู้อ่ะใช่ไหมครับหุ้นกู้1ปีกับหุ้นกู้5ปีเนี่ยหุ้นกู้5ปีมันก็ควรจะให้ดอกเบี้ยสูงกว่า1ปี
อืม
เสมอใช่ไหมเพราะว่านักลงทุนก็ต้องล็อกเงินไว้นานมีความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องนะครับ
ครับ อ่าฮะ
อันเนี้ยมันก็จะต้องมีพรีเมียมที่บวกเพิ่มไป
ฮะ
จากตัวอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอันเนี้ย สมมุติว่าเราคิดว่า10ปีข้างหน้าดอกเบี้ยมันจะเฉลี่ยสมมุติ 4% นะครับอันนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานว่า
อ่าฮะ
bond yield เนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่า 4% นะครับมันจะบวกไปเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันมีสภาพคล่องเท่าไหร่นะครับ
อืม ฮะ
ก็คือไอ้ตัว term premium เนี่ยมันจะถูกกำหนดหลักๆก็คือสภาพคล่อง
อ่าฮะ
ครับเวลาที่เฟดทำ QE อัดเงินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะไปกดให้ term premium เนี่ยมันแคบลง
อืม
เพราะว่าเงินมันเหลือเยอะนะครับคนก็อยากจะซื้อพันธบัตรระยะยาวๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็แย่งกันซื้อของที่มันให้ผลตอบแทนสูงขึ้นนะครับกลับกันเวลาเฟดทำ
ฮะ
QT เนี่ยดึงสภาพคล่องออกเนี่ย term premium มันก็จะสูงขึ้น
อืม
นั้นเนี่ยไอตัวที่มันกำหนดจริงๆก็คือ term premium ที่มันขึ้นลงตามสภาพคล่อง
ฮะ
นะครับส่วนในตัว rate expectation เนี่ยตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็แน่นอนขึ้นอยู่กับ พวก ภาวะเศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อนะครับเศรษฐกิจดีเงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยมันก็มักจะเป็นขาขึ้นนะครับเศรษฐกิจแย่เงินเฟ้อลงดอกเบี้ยก็จะเป็นขาลง
อืม ฮะ ฮะ
อันเนี้ยเราก็จะพอจะประเมินได้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันควรจะอยู่สักประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเราประเมินทีละตัวนะครับตัว rate expectation ก่อนว่าดอกเบี้ยเฉลี่ย10ปีข้างหน้าเนี่ย มันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับสมมุติเคสแรกเรายึดตามที่เฟดบอกก็คือ dot plot ล่าสุด
ฮะ
นะครับเขาบอกว่าดอกเบี้ยปีนี้เนี่ย เต็มที่เนี่ย 5.75 แล้วก็ปีหน้าค่อยๆลงไปเป็น 5.25 แล้วก็ 4% นะครับแล้วก็สมมติว่าสุดท้ายเนี่ยลงไปที่ 2.5% อันนี้คือตาม dot plot ของเฟดนะครับ
ครับ
เราเอาพวกนี้เฉลี่ยกันให้หมดเลยมันจะได้ 3.3%
อ่าฮะ
นะครับ 3.3% แต่ดอกเบี้ยไอตัว bond yield วันนี้เนี่ยมัน 4.7 4.8 เนี่ย
อือฮึ
แปลว่ามันก็บวกขึ้นมาอีก 1.5 1.6 ซึ่งสูงมากนะครับ
อ่าฮะ
แปลว่าถ้าเทียบกับ ว่า ถ้าเฟดจะลงดอกเบี้ยไปตามที่ dot plot มันสื่อจริงๆเนี่ย term premium เนี่ยมันค่อนข้างสูงก็แปลว่าบอนด์เนี่ยมันดูค่อนข้างจะน่าสนใจมาก
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสมมุติเราไม่เชื่อเฟดเราบอกว่ามันจะ higher for longer ยิ่งกว่านั้นอีกเฟดมันจะ
อืม
hawkish มากๆเลยนะครับ
ฮะ
ผมเอาแบบเต็มที่เลยบอกว่า ดอกเบี้ยเนี่ยจะ 5.5 ไปอีก3ปีเลยถึงปี 2025 แล้วตอนขาลงเนี่ยไม่ได้ลงไปถึง 2.5 ลงไปแค่ 3.5 แล้วก็หยุดนะครับก็คือเป็นเส้นเนี้ยนะครับ
ฮะ
มันก็จะสูงกว่าเดิมอีกอันนี้ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ย10 ปีเนี่ย ประมาณสัก 4% ต้นๆ
ที่สี่
4.1 นะครับซึ่งถ้าแบบเนี้ย ที่ 4.8 ก็ยังได้ term premium อยู่ประมาณสัก 0.7%
ฮะ
นะครับทีนี้เนี่ยเราไปลองดู term premium ว่าไอ้ 0.7% เนี่ยมันเยอะมันน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า term premium เนี่ยหลักๆ factor หลักๆที่กระทบเนี่ยมันคือสภาพคล่องนะครับ
ครับ
เราเห็นเนี่ยก่อนที่เฟดจะเริ่มทำ QE จริงๆเนี่ย term premium มันจะอยู่ประมาณเนี่ย 0.5 ถึง 1% นะครับก็คือตอนที่สภาพคล่องมันปกติมันไม่ได้เยอะมากผิดปกตินะครับก็คือ
อ๋อ อืม
0.5 ถึง 1% ช่วงนี้นะครับแต่ว่าพอเริ่มตั้งแต่ 2011 เป็นต้นมาเนี่ยเฟดอัด QE เข้ามาเยอะๆเนี่ยมันกดให้ term premium เนี่ยลงไปต่ำลงนะครับ
อ๋อ
แล้วยิ่งตอนอัด term premium อัด QE แรงๆหนักๆเนี่ย term premium บางทีติดลบด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับคนเนี่ยซื้อบอนด์ที่ยิวเนี่ยต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยคาดการณ์ในอนาคตอีก
อืมเพราะเงินมันเยอะไม่รู้จะซื้ออะไร
นะครับ สภาพคล่องมันล้นนะครับมันก็เลยกดให้
อ่าฮะ
term premium เนี่ยมันลงไปต่ำผิดปกตินะครับ
ฮะ
อันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพอเฟดเริ่มทำ QT เนี่ย term premium มันก็เริ่มกลับไปลดลงละ
ครับ
นะครับแต่เมื่อกี้เราบอกว่าซื้อบอนด์วันนี้เนี่ยถ้า worst case scenario เนี่ยก็ยังได้ term premium 70 basis point
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนไปแล้วว่า liquidity เนี่ยมันจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมมันอาจจะกลับไปในช่วงเหมือนก่อนที่จะมี QE เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อแล้วก็ใน worst case scenario เนี่ย 4.8 เนี่ยมันน่าจะเต็มที่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า จริงๆถ้าเป็นเคสปกตินะครับอย่างที่บอก 3.3 นะก็บวก term premium อีก 7 0.7 เนี่ย bond yield ที่ควรจะเป็นเนี่ย fair value ของมันในปัจจุบันเนี่ยน่าจะแค่ 4%ต้นๆนะครับ
อ่าฮะ
วันนี้ bond yield มันอยู่สัก4ลงมาประมาณ 4.6 4.7 นะครับก็ยังเทียบว่าค่อนข้างสูง
อือฮึ
เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราคาดว่ามันควรจะเป็นนะครับ
เอาจริงผมขอเสริมนิดนึงถ้าถามผมนะกลับไปรูปเมื่อกี้ฮะจริงๆต่อให้เราทำ QT ก็เหอะแต่ balance sheet ของเฟดมันใหญ่มากเลยอะมันคงไม่มีทางกลับไปเป็น normal ได้แบบ
ถูกครับ
ภายในแบบปีสองปียากมาก
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่เลยครับก็คือจริงๆเนี่ยถ้าตามทฤษฎีมันจะมี2ส่วนใช่ไหมส่วนที่เฟดเนี่ย ซื้อหรือขายเรื่อยๆมันเป็น flow ใช่ไหมครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของสต็อกก็คือ
ฮะ
balance sheet เนี่ย เวลามันใหญ่กว่าเดิมเยอะวันนี้เนี่ย8ล้าน8 trillion US ดอลลาร์นะครับ
อ่าฮะ
ไอ้ถ้าเกิดถอยกลับไปช่วงนี้เนี่ยมันน่าจะประมาณ 2-3 trillion เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ใช่ตอนนั้นมันไม่ได้เยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความที่ balance sheet มันใหญ่ขึ้นมาเยอะเนี่ยมันก็จะกดให้ term premium มันต่ำกว่าเดิมอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้70 basis point ที่เรา assume เนี่ยมันก็ค่อนข้าง conservative
conservative อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า bond yield เนี่ยโอเคระยะสั้นมัน overshoot ไปได้นะครับแต่ว่าเราคิดว่ามันก็
ฮะ
ดูสูงค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราประเมินนะครับ
อืมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือเราคิดว่า bond yield เนี่ยมันไม่น่าจะเกินนี้แล้วล่ะนะครับน่าจะ peak ไปละแล้วก็น่าจะเริ่มลง นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเกิด bond yield มันเริ่มกลับมาลงเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นได้แบบเป็นจริงเป็นจังหรือเปล่ามันจะกลับไป 4,500 4,800 เหมือนเท่า high เดิมหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เราคิดว่าอาจจะยังไม่ได้ดูดีขนาดนั้นในฝั่งของตลาดหุ้นนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยหุ้นเนี่ย มันลงมาจาก 4,500 นะครับช่วง สิ้นเดือน 8 นะครับตอนนี้ประมาณสัก 4,300 ถ้าเกิดเรานับผลจาก bond yield ที่มันเด้งขึ้นมาจริงๆเนี่ยหุ้นมันอาจจะควรจะต้องลงไปถึงสักประมาณ 4,000 จุดนะครับ S&P นะครับแต่ว่ามันมีส่วนที่มัน
อืม อืม
absorb ไปด้วย earning yield gap ที่มันแคบลงไปด้วย
อ่า
เพราะเนี่ย มันก็ถ้าจะเทียบกันก็คือแปลว่าบอนด์เนี่ยมันดูค่อนข้างจะถูกค่อนข้างจะมี value นะครับแต่หุ้นเทียบกับบอนด์เนี่ยเนื่องจาก
อ่าฮะ
earning yield gap มันแคบลงมาเนี่ย
อืม
แปลว่าแบบนี้มันยิ่งทำให้หุ้นมันดูแพงเมื่อเทียบกับบอนด์ นะครับ
อืม
แล้วถ้าไปดู earning yield gap จริงๆเนี่ย มันต่ำในรอบหลายสิบปีเลยนะครับของ US เนี่ยต่ำกลับไปเนี่ยครับ
อ่าฮะ
2,500 นะครับ อันเนี้ยมันก็ดูค่อนข้างต่ำแล้วถ้าดูเราเทียบกับ credit spread นะครับก็คือความเสี่ยงอื่นๆถ้าเป็นความเสี่ยงเครดิตเนี่ยมันเริ่มกลับมาขึ้นแล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่า earning yield gap เนี่ยมันยังดูลงอยู่เลย
ฮะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็แปลว่าไอ้ earning yield gap ของตลาดหุ้นที่มันแคบลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะท้อนความเสี่ยง ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับความเสี่ยงเศรษฐกิจต่างๆความเสี่ยงเรื่อง
อืม
default risk นะครับซึ่งหลายๆคนก็เริ่มพูดถึงว่าอย่างในอเมริกาเนี่ยพวก corporate bond พวก high yield bond เนี่ยมันเริ่มมีเคสที่มัน default เนี่ยเริ่มเห็น
จ่ายไม่ได้
มากขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
แล้วจริงๆเนี่ยผลกระทบของการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆมันไม่ได้เห็นทันทีใช่ไหมเพราะว่าเวลาบริษัทเอกชนเขากู้เงินเนี่ยเขาออกหุ้นกู้เนี่ยเทอมอาจจะ3ปี5ปี นะบางบริษัทอาจจะออกดาวได้ 7 ปี 10 ปีนั้นเนี่ยไอ้หุ้นกู้พวกนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้มันอาจจะยังไม่ได้ครบอายุเขาไม่ต้อง
อืม
roll over นะครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่ปลายปีนี้ถึงปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็น wave ว่าหลายๆบริษัทเนี่ยต้อง roll over ในอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นมาเนี่ย
อืม
บางทีบวก 5% จากเดิม มันก็อาจจะไม่ไหวอาจจะ default ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
อ่า
credit spread เนี่ยมันก็เริ่ม detect ไอ้ความเสี่ยงตรงเนี้ยเราเห็น credit spread เนี่ยพวก high yield เนี่ยเริ่มกลับมาขึ้นนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเหมือนยังไม่ได้สะท้อนเท่าไหร่นะครับ
ฮะ
ตัว earning yield gap ที่มันเหมือน spread ของตลาดหุ้นเนี่ยมันยังค่อยๆแคบลงอยู่เลยมันสะท้อนว่าความเสี่ยงมันไม่ได้น่ากลัว
ตลาดหุ้นบางทีมันต้องรอให้อีเวนต์มันใกล้เกิดหรือเกิดขึ้นก่อนมันถึงแบบมันจะอยู่เงี้ยแล้วพอถึงเกิดปุ๊บมันจะลงมาเลยเออ
ใช่ใช่ครับก็หลายๆคนก็บอกว่าความจริง smart money มันอยู่ในตลาดบอนด์ใช่ไหมตลาดบอนด์เนี่ยทุกเหตุการณ์ตลาดบอนด์ตลาดเครดิตเนี่ยมันจะรู้ก่อน
เออ เออ
ตลาดหุ้นก็จะรู้ทีหลังสุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูภาพแบบนี้เนี่ยเหมือนตลาดบอนด์ตลาดเครดิตเนี่ยเขาเริ่ม
ทีหลัง
detect แล้วเขาเริ่มกลัวแล้วตลาดหุ้นเนี่ยยังอาจจะ enjoy อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันก็อาจจะดูว่าหุ้นเนี่ย value มันไม่ได้ดูดีมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งในส่วนของตลาดหุ้นก็คือตลาด ก็ยังมองดีอีกฝั่งหนึ่งก็คือดีในแง่ของ earning growth ที่ยังคาดค่อนข้างสูงในปีหน้านะครับ earning GDP ปีหน้าเนี่ยอย่าง IMF เมื่อวานที่เพิ่งออกมาก็คาด GDP US โตแค่ประมาณสัก 1.5%
อืม
นะครับถ้าเป็น nominal ก็อาจจะอยู่สักประมาณใกล้ๆ 4% นะครับ แต่ว่า earning growth เนี่ยตลาดก็ยังมองโตสักประมาณ 12% นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ GDP ที่ 1.5 เนี่ยมันก็ดูค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีมากพอสมควรเหมือนกัน
อืม
นะครับจริงๆ GDP โตไม่ถึง 2 เนี่ย earning growth มันอาจจะอยู่สัก 5% ถึงไม่เกิน 10% นะถ้าเป็น single digit growth
อืม
น่าจะเหมาะสมมากกว่า 12 เนี่ยอาจจะ
ดูบู๊ไปหน่อย
ดูภาพโลกสวยเกินไปนะครับมันก็มี
อ่า
risk ว่า earnings ที่ตลาดมองกันในปีหน้าเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะต้องโดน revise down ลงมาเหมือนกัน
ฮะ
นะครับ งั้นเนี่ยโดยสรุปผมคิดว่า อ่ะเรามอง bond yield เนี่ยน่าจะ peak แล้วนะครับแล้วก็น่าจะเริ่มลง แต่ว่าถ้า bond yield ลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นบวกกับตลาดหุ้นอย่างที่หลายๆคนคาดหวังนะเพราะว่าหุ้นเนี่ยยังดูแพงทั้งในแง่ของ
อืม อืม
earning yield gap ที่มันแคบมากๆแล้วก็ในแง่ของ
อ่าฮะ
earning growth ที่ยังมองสูงมากผิดปกติ
อืม ครับ โอเคก็ดูถ้าดูภาพเนี้ยบอลอาจจะดูน่าสนใจกว่า
ใช่ใช่ครับ
ฮะ ซึ่งเราก็แนะนำในช่วงที่ผ่านมานะว่าเราคิดว่าบอลก็น่าสนใจมากกว่าหุ้นนะฮะณตอนนี้นะฮะ ก็น่าจะครบถ้วนฮะ คำถามผมมีติดเรื่องบ้านปูนะเดี๋ยวผมขอกลับไปทำการบ้านแล้วเพราะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้วันหลังนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ 8:15 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ